Birthday to
ทำน่ารักน่ารักหน่อยทำน่ารักหน่อยทำน่ารักหน่อย
you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday ทำดีๆทำดีๆ
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
happy birthday, happy birthday to you.
จบยัง
วันเกิดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วเหรออืม
ขอให้คุณอามีความสุข และและและมีสุขภาพนะคะ
สุขภาพแข็งแรง
เฮ้ ยโอ้ยพอเป็นแล้วอะขอบคุณค่ะเป็นแล้วเหรอเนี่ยใครสอนคะ
คุณแม่
อ๋อว้าวเก่งมากเลยทำถูกหมดเลยเสร็จแล้ว
ยังไม่ถึงวันเกิดเลย เราต้องเอาของขวัญมาให้อา มั่วจริงๆเลย
หัวแล้ว
ใครต้องมีของขวัญเนี่ย
อืม
ของ ของขวัญ
อ่าไปไปแค่นี้แหละหวัดดีปู่หวัดดีอาหวัดดีลุงเร็วหวัดดีป้าด้วย
สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะทุกคนได้ละ
ไอ้นี่ใครเนี่ย
โจ
ใครอ่ะฮะใครใคร
สวัสดีค่ะยังคะ
ไปบ๊ายบาย
ข้าวสวัสดีครับ สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าวแล้วได้หวัดดีปะเนี่ย
ไอ้ล่ะ
ได้หวัดดีอาโอปะ?